กับ Juno Hair ของพี่เพชร
ชิโนแฮร์
ครับผม
จ้าและคุณจิ๋วค่ะเป็นยังไง
ร้านอลังมากนะครับงานก็อลังมาก
เป็นร้านทำผมใช่งานก็อลังร้านก็อลัง ก็ในชีวิตนี้ไม่เคยเดินเข้าร้านทำผมที่แบบว่า
ฮารุฮารา
ฮารูฮาราสองสามชั้นแล้วเดินเข้าไปก็มีหลายห้องมากอย่างนี้ก็
โอ้ ดูดีช่างเยอะตัดเก่งทุกคน่
แล้ว ใช ใช
มี
ดู
่
บริการครบวงจร
story เขาแล้วเป็นยังไงคะดูแบบ import มาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราเคยได้มาลองใช้บริการแล้วแล้วก็ประทับใจนะคะเพราะว่าคือไม่ใช่แค่เกี่ยวกับแบบมาตัดผมเป็นทรงอะไรเงี้ยคือเขาดูแลรายละเอียดถึงขั้นแบบ มีทรีทเมนต์ให้เราแบบผ่อนคลายเหมือนมาเป็นสปาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีมาแล้วผ่อนคลาย
อืม ใช่ใช่ก็เหมือนเป็นexperience อย่างหนึ่งคือเราเข้ามาแล้วก็มีไม่ใช่แค่เข้ามาสระแล้วก็ตัดอย่างเดียวมันก็จะมีแต่ละ step การดูแลแล้วก็การปรึกษาคุยกันว่าเออออกมาจะเป็นยังไงแล้วมันดีมากดีมากครับชอบ
ยกเป็นร้านประจำเลยไหมคะหลังจากนี้
ก็เป็นร้าน
เรียกว่าเป็นลูกค้า
ใหม่ที่เราจะมากันใช่เป็นลูกค้าแน่นอน
ก็พาเดมี่มาตัดหน้าม้าที่นี่ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่
แล้วบอกมี service พวกห้อง private อะไรด้วย
สำหรับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สำหรับครอบครัว
ก็มีเป็นห้อง private หลายห้องเลยแล้วก็ตัดได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ชายหญิงได้หมดดีมากค่ะ
ค่ะ
ดีสุดๆดีสุด
นะ
อืม
มา
ถามถึงคดีประเด็นต่อมีคืบหน้ายังไงไหมคะตอนนี้
มาที่เรื่องของเรา
ๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเราก็อยู่ เราก็อยู่อย่างนี้เลยครับเราก็
พี่แมทเดินหน้าพี่แมทเดินหน้านิดนึง
ครับผม
ก็
แล้วก็ ไม่เป็นไรฮะเราก็รับสภาพไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
อ่า
มันยังไม่ได้มีการคุยถึงแบบว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันอะไร
ยังไงมันต้องมีการ คุยกันภายในเยอะๆแหละครับก็มีไปปรึกษากันหลายคนแล้วก็แต่หลักๆตอนนี้คือก็ยังอยู่ในสภาพที่ช็อกอยู่กับสถานการณ์ก็เสียใจครับ
อืม
อีกฝ่ายมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะอีกฝ่ายติดต่อเข้ามาขอพูดคุยหรือเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือมี
อ่า
อืม
เท่าที่จำได้ไม่มีการติดต่อเรามานะครับ
อืม
น้อยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วกันค่ะแล้วก็ รักมากก็เจ็บมาก ก็คงพูดได้แบบ
อืม
ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยก็ ที่ผ่านมาก็ไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าก็รู้สึกแบบมันเสียใจที่จะพูดอะไรเงี้ยก็
อืม
ตามนั้นใช่
อย่างตอนเรื่องที่เรายื่นไปนี่คือมันฟ้องมันดำเนินการไปถึงขั้น step ไหนแล้วอะคะ
ถึงศาล
ถึงศาลหรือยังหรือว่ายังอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรยังไงบ้างคะพี่เดีย
อันนี้มันก็มี step แบบ
มันเป็น
อะไรหลายๆอย่างแต่ขอเก็บไว้แบบเป็น
เรื่องภายในครับมันเป็นเรื่องที่
เรื่องภายในก่อน
มีรายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีคนแบบว่าที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่าจะเยอะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่เรา discuss กันภายในอยู่ครับตอนนี้
อืม
ความตั้งใจหรือจุดมุ่งหมายของเราอยากจะให้มันจบยังไง เราต้องได้เงินคืนจากสิ่งที่เขาเอาไปหรือว่าอยากให้เขาได้รับโทษอะไรยังไงคะในเป้าของเรา
พูดตรงๆตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่ <laughs> ก็ยังช็อกไม่หาย เพราะว่าก็อย่างที่บอกคือรักมากอ่ะแล้วก็แล้วก็เจ็บมากอะไรเงี้ยก็
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
มันก็เป็นบทเรียนให้ก็อย่างที่บอกเป็นบทเรียนราคาแพงแหละ แล้วก็ ต้องอยู่กับมันให้ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยค่อยไปค่อยๆไปแล้วกันก็
กับเพื่อนๆน้องๆที่เจอ
ใช่
ในบ้าน
มาด้วยกันได้คุยกันบ่อยขึ้นไหมคะหรือว่าเราหาแนวทางร่วมกันยังไงกับน้องๆเพื่อนๆ
ก็คุยกันเรื่อยๆ
มันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันแหละครับ
ค่ะ
อืม
ก็คุยกัน เรื่อยๆอยู่แล้วคุยมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราก็ เหตุการณ์มันเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับในฝั่งของเราถึงจะช็อกถึงจะเสียใจก็ยังเราก็ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำงานของเราไปยังไงก็เน้นในเรื่องของงานที่เราทำกันอยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เน้นในเรื่องของครอบครัวที่ลูก3คนเราจะต้อง นี่แหละเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็ ช่วงนี้ก็ค่าเทอมแพงเราก็ต้อง
ทำงาน
เน้นงานฮะมีงานอะไรก็สู้เต็มที่
<laughs> ก็ต้องทำงานต่อค่ะ
อย่าง
คือเหมือนทางพี่เดียก็โดนพี่แมทก็โดนอะไรอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นภาวะอะไรของครอบครัวเราได้มานั่งคุยหรือให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะพี่เพราะว่าแบบ
มีชง มีชงอะไรของครอบครัวแล้วแบบ
มันโดนทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทุกคนก็เหมือนเราก็รู้กันแหละเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว
อืม
อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากใช่เราก็
ก็ไม่ถือว่าชงหรอก ถ้าไม่ต้องพูดอะไรมากก็ไม่ได้ชงหรอกก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละเลยว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละที่รู้
มี มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
อืมค่ะ
ในชีวิตถ้าคิดในแง่นี้นะครับ
ความตั้งใจของเราคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมคะหรือว่าประมาณไหนยังไง
เออ
เป็นภาพรวมๆไม่ต้องแบบว่า
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับ
เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากเหมือนกัน
ยังไม่ตัดสินใจอะไร มันยากมากครับใช่ครับใช่ครับมันเป็น
ก็อยู่กันมานานแล้วเนาะก็
ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แล้วตอนนี้คนใหม่ที่มาดูแลเนี่ยค่ะ เราจะมีการรัดกับเขายังไงสัญญาอะไรที่จะต้องทำร่วมกันมันต้องชัดเจนยังไงบ้างคะ
มาตรการยังไงไหมคะ
ตอนนี้ดูเองค่ะ <laughs> ก็รู้สึกสบายใจที่สุดแล้วที่ดูเองดู
เออ
ก็ดูกันภายในครอบครัวครับ
รายละเอียดเออใช่ใช่ก็
อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่
ก็คือ
หมายถึงรับงานเองคุยเองประสาน
โทรหาเองคุยเอง
ดีลงานเองเลย
เองหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็มีด้วยครับแล้วก็มีเรื่องของ คนในครอบครัวที่มาช่วยดูแลกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่ก็หลักๆก็คุยคุยเองแล้วก็
คือตอน
รัด รัดหัวรัดหางทุกอย่างให้มันโอเคกว่าเดิม
เออ คือความไว้เขาเรียกความไว้ใจคนนอกอะไรเงี้ยมันหายไปจากเราหมดเลยใช่ไหมพี่เดีย
มันก็ เรียกว่ามันก็มีบทเรียนที่ทำให้เรา คิดแล้วก็ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วกันค่ะแล้วก็เราก็ต้องรอบคอบอะเนาะในการทำงานของเราแล้วก็ดูแลเรื่องรายละเอียดที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาคุยงานเองได้เห็นงานเองได้เห็นตัวเลขจริงๆที่เราได้เองที่ผ่านมามองว่าเราเสียผลประโยชน์จากตรงนั้นอะไปเยอะไหม
เอาจริงๆยังไม่ได้
เอาเอา
ไม่ได้ดู
ตรงนั้นเราไม่ได้เรายังไม่มียัง
เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าตอนเนี้ยเราแบบ
ใช่เป็นเรื่องความรู้สึกที่มันเคย เคยมีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ก็ ว่ากัน
อืมมันจะคาราคาซังไปนานไหมคะพี่แมทพี่เดีย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับต้องรอดูครับผม่ต้องรอดู
ใช
อืม
มันอย่างที่บอกมันรายละเอียดมันเยอะครับ ก็มันแล้วไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็
ก็
ใช่ใช่
เป็น หลายๆคนที่มันจะต้อง
เออ
เข้าใจกันต้องมี
น่าจะใช้เวลายืดเยื้อยาวนานอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับมันก็ไม่ได้อยู่ในมือเราด้วยครับบางทีมันก็นะ
ถามถึงวันเกิดน้องเดมี่หน่อยค่ะ 5 ขวบแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็ว
โตไว
<laughs> แป๊บๆก็5 ขวบแล้วอะไรเงี้ยก็เร็วแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็ไม่คิดว่าจะฟันหลุดพร้อมกันสองซี่
ก็
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นน้องหลออยู่อย่างเงี้ยค่ะก็
ถือว่าหลุดเร็วนะฮะ
ถือว่าหลุดเร็ว 5ขวบฟันหลอ
หลุดเร็วใช่
เออ
สองซี่อะไรเงี้ย
มีพิเศษอะไรไหมคะปีนี้จัดอะไรหรือให้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ปีนี้ก็ยังไม่ได้จัดปาร์ตี้อะไรให้ลูกเลยใช่ก็ใช่ใช่
แม่ก็จัดดินเนอร์เล็กๆครับ ภายในครอบครัว ใช่ก็อาจจะไม่ได้ปาร์ตี้ทุกปีแต่ว่าเราก็เอาเป็นว่า เราก็อยู่ด้วยกันแล้วทุกคนก็มาฉลองกันเพื่อเดมี่สาวน้อยเขาก็ happy ตรงนั้นจริงๆก็ถามเขาอยู่ว่าเขาอยากมีปาร์ตี้ไหมเขาก็บอกว่าก็เฉยๆเฉยๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ก็ happy
หรือเขาอยากได้ของขวัญอะไรไหมคะ
ของขวัญ
เดี๋ยวว่าเด็กคือมีเค้กให้เป่าอะ happy ละ
เออจริง
<laughs> ขอจุดเทียนหลายๆรอบเป่าหลายๆรอบโอเคแล้ว
เออ
<laughs> ใช่ entertain ง่าย
ค่ะลูกสาวเริ่มโต
เรา ดูโตขึ้นยังไงบ้างคะ 5 ขวบ
ลูกสาวโตขึ้นแล้วคุณพ่อยังไงคะเตรียมแล้ว
ดูโตครับดูโตครับใช่ครับก็เข้า
เตรียมห่วง
อนุบาลครับเข้าชั้นอนุบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงที่โรงเรียนก็ได้มีครูคนใหม่มีเพื่อนๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่างอแงนิดหน่อย
ใช่
อืม
ในช่วงเช้าแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับเดี๋ยวเขาก็เข้มแข็งเอง
อืม
คิดว่าดี
แต่ก็รู้เรื่องขึ้นเยอะคือเริ่มแบบคุยด้วยเหตุผลได้มากขึ้นเข้าใจอะไรได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วอยู่เวลาพูดก็ อยู่ก็พูดเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่คุยเยอะครับเดี๋ยวนี้
เออแต่เหมือนเขาเหมือนโตกว่าวัยหน่อยไหมคะมีแบบบางซีนบางครั้งเป็นมีการไปปลอบ
เออ
คนอื่น
เดี๋ยวว่าด้วยการที่มีน้อง
จะมีน้องใช่
อืม
ทำให้เขาเหมือนต้องเป็นพี่
ใช่ ก็
เป็นเจ๊
ที่ดูแล
รับบทเป็น
เลย
เป็นอาเจ๊
เจ๊ใหญ่ใช่ใช่
เออ
เจ๊ต้องดูแลน้องหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
บางทีก็สั่งพี่เลยสั่งดิแลนเลยมาก็ถือว่าแบบว่า
<laughs>
คือก็นั่นแหละก็เริ่มจากการดูแลน้องเริ่มสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ดีฮะก็เห็นการแบบว่าเจริญเติบโตของเขา
อืม
คือ feeling เหมือนเป็นน้องคนกลางแต่ทำตัวเหมือนพี่คนโตอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างจะไว ประมาณนั้นในบางทีใช่
บางทีใช่ไหม
ในบางที ก็นี่น่ารักดีครับก็ตามสไตล์เด็ก
ทุกคนก็ยังลุ้นอยู่ว่าคนที่สี่คงไม่มาแล้ว
No <laughs> ไม่มีไม่มี
เนอะเนอะค่าเทอมมันไม่ไหวแล้วเนอะพี่
ครับ
ไม่ไหวแล้วนะ
แมทนะ
ค่าเทอมมันหนักมากครับค่า
พี่แมท
หนักมากแล้วค่ะ
เทอมมันหนักมาก
บอกได้ไหมคะ3 คน1 ปีเท่าไหร่ต่อเทอม
โอ้
โอ้โห
คนที่สามยังไม่เข้าแต่ว่าก็สองคนก็หนักอยู่ก็เข้าโรงเรียนอินเตอร์ทุกที่แหละฮะมันก็แพงก็เข้าใจมันก็เป็นยุคที่โรงเรียนอินเตอร์เยอะแล้วมันก็ค่าเทอมก็มี
เออ
standard ของมันเพราะว่าก็มีอาจจะเป็นเรื่องของfacility
อืม
หรือว่าอะไรต่างๆที่มันอาจจะมี จะเน้นหน่อยในเรื่องของตรงนู้นตรงนี้หรือกิจกรรมต่างๆที่มีให้เด็กซึ่งเราก็โอเคทุกคนที่อยากมีก็ต้องยอมจ่ายก็ต้องทำงานไป
อืม อืม
ตอนนี้เรามีงบการศึกษาของลูกไปถึงเลเวลไหนคะระดับไหนแล้วตอนนี้
<laughs> งบเรา
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบยังไม่ครบก็เลยต้องทำงานหนักหน่อยนะคะช่วงนี้
เออยังไม่ถึงปริญญาใช่ไหมคะ
<laughs> ยังค่ะยังค่ะนี้
โอ้
เออ
ยังปีต่อปีอยู่ค่ะ
<laughs> ปีชนปี
<laughs> ปีชนปีอยู่ค่ะ
ถ้าเลยมัธยมแล้วคงต้องให้จ่ายกันเองละดูแล <laughs> ดูแลตัวเองไป
ช่วงนี้ก็เลยให้ลูกมาช่วยทำมาหากินด้วยรับ
อ่
เออ
งรับงานได้
า
เรื่องจริงไหมคะพี่
ได้เชิญลูกออกงาน
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมที่บอกว่า
เรื่องจริงใช่ไหมเดี๋ยวมาพูดตลก
แบบพอจบมัธยมเราก็ให้ดูแลตัวเอง
โอ้ยบายบาย
ก็ไม่แน่อาจจะได้แบบ scholarship อะไรอย่างนี้นักเรียนทุนอะไรอย่างนี้ตั้งใจเรียนนะลูก <laughs> มันนี้จะได้ไม่เหนื่อย
โอเคขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เลิกพี่แมทยังไม่ได้เลิกทำหมันใช่ไหม
ยังไม่เลิกค่ะ
รอคิวนี่ไงพี่แมท
ไม่ยอมทำ
อันนี้ถือว่าปิดหรือว่าชะลอ
ยังเลือกหมอไม่ได้
เออ เรียกว่าจึง
ข้ออ้างหรือเปล่าเดีย
หมอเดียไหมหมอเดียไหม
ติด หมอเดีย
หมอเดีย